Bring back the summer.
คำเตือน รายการต่อไปนี้อาจมีวาจาไม่สุภาพหยาบคายไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รายการนี้เพื่อความบันเทิงงดดราม่านะจ๊ะ
เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำตามสัญญานะครับ ที่ว่าครบ 300 ไลค์แล้วจะมาทำคลิปโหลด เกม One Piece ภาค 4 ใน PC ให้ดู วันนี้ก็ได้ครบตามสัญญาแล้ว ได้ 3 ไลค์ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูแล้วกัน ขั้นแรกเราต้องมีแอป 3 ตัวนี้นะครับ ช่องของน้องคนนี้มีเว็บไซต์ให้โหลดเลย แต่ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ชื่อช่องนี้เราก็ไปหาใน YouTube ได้ครับ โดยการเข้าไปที่ ตรงนี้เลย พิมพ์ว่าจัมฟอสมือถือนะครับผม พิมพ์ตามผมเลยก็ได้ รอแป๊บ Wi-Fi แหลกจัด ขอเปลี่ยนก่อนครับ มา เลื่อนตามผมเลยนะครับ ตรงนี้เลย จะมีรูป 3 แอปขึ้นนะครับ เราก็กดเข้าไป รอสักครู่ครับผม ช้าจริงๆ มา แล้วก็กดไอ้แถบข้างบนให้มันลงมานะ น่าจะรู้ๆกันอยู่ เราก็ไล่โหลดให้ครบ 3 อันเลยครับ กดไปที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกก็เราโหลดใน Play Store ของเราได้เลยนะครับ กดเปิดเข้าไปเลย แล้วก็กดติดตั้งให้มันเรียบร้อยครับ WeChat ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ไปอันต่อไปเลยครับผม เอาหาย โอเค อันนี้ไว้หน่อย อันนี้เป็น VPN ของเซิร์ฟจีนนะครับผม อันนี้ก็โหลดใน Play Store ของไทยได้เลยครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไป ติดตั้งให้มันเรียบร้อยครับ พอเสร็จแล้วเราก็ไปอันที่3นะครับผม อันนี้เราโหลดใน Play Store ไม่ได้ครับ มันเป็นเซิร์ฟจีนของนอก แล้วก็ติดตั้งแบบ APK ไปเลยครับ กดไปตรงนั้นครับ ตามผมไปเลย มันก็จะให้รอแป๊บนึงครับ ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็กดตกลงไปเลยครับ แต่ผมโหลดไปแล้วนะ ไหนมาทำให้ดูก็โหลดให้ดูหน่อย นี่นะครับ พอมันวงกลมครบ แล้วก็กดติดตั้งให้มันเรียบร้อยครับผม กดเปิดอนุญาตให้มันด้วย พอโหลดครบ3ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ปิดไปเลย ก็ ใครว่างก็ติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับ ทำดีอยู่ นี่เลยครับ เรามาที่อันแรกก่อนเลย ปัญหาโลกแตกเลยครับ หลายคนทำไม่ได้นะครับ เห็นถามกันเยอะมาก สมัคร WeChat ยังไง แต่วันนี้ผมจะมาสมัครให้ดูหมดแล้วก็ขอล้างข้อมูลทุก3แอปเลย ล้างหมดทุกตัวเลย ทำให้ดูหมด เริ่มต้น โอเค มา ล้างเสร็จละ ไปที่ WeChat ก่อนเลยครับ อันแรก ถ้ามีแล้วก็สบายไปครับ ใครยังไม่มีก็เข้าไปตรงนี้ สมัครผ่าน Facebook นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้ว Facebook พอดี อันนี้ไม่ได้เข้านาน เฟซใครไม่รู้ ลืมรหัสผ่านไปแล้ว ขอใหม่ก่อน สักครู่นะครับ ขอสมัคร Facebook ก่อน ใครจะไปเล่นก็ได้นะครับ เฟซนี้ <laughs> เฟซฟรี โอเค เรากดดำเนินการต่อไปนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ อันนี้เราก็ใส่เบอร์มือถือของเราไปนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นเบอร์มือถือที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ที่ติดตัวเราเลย ใส่ไป อันนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านนะ จำไม่ได้ด้วยนะครับรหัสผ่านเรา พอเสร็จแล้วเราก็กดลงทะเบียนแล้วครับ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเราก็กด ติ๊กแล้วก็ถัดไปเลย อนุญาตให้หมดนะครับ รอแป๊บ นี่แล้วก็เริ่มเลยครับ การยืนยันความปลอดภัย เราก็ลากจิ๊กซอว์ไปใส่ครับผม โอเค มันให้เรารอข้อความนะครับ มันจะส่งมา โอเคมาละเราก็กรอกไปเลยครับ เรากดต่อไป เด้งนี้เหมือนจะซ้อนกันผมก็กดใช้ไปเลยนะครับผม กดตัวบนไปเลย โหลดสักครู่ โอเค นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผม สมัครได้ละ พอเราสมัครเสร็จ เราต้องมาเข้า ตั้งค่าตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ไปที่ตรงนี้ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ การรักษาความปลอดภัย ลวน โอเค กดเข้ามาที่หน้ารูปแล้วเนี่ย แล้วก็ใส่รูปประจำตัวแล้วนะ เอารูปในโทรศัพท์เรา อันนี้ก็ตั้งชื่อครับ ID มันก็จะมี ID มั่วมาให้เรา เราก็ มาเปลี่ยนนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนเอาที่เราจำได้นะครับผม ตัวนี้ก็ใส่เพศ ใส่ประเทศ ใส่สถานะอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผม กันโดนบล็อก โดนแบนครับ เดี๋ยววันหลังมันจะเข้าไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ยืนยัน จะกู้ก็กู้ยากครับ ต้องสมัครใหม่ง่ายกว่า แต่พวกที่เติมก็น่าเสียดายครับ โอเค ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยก็ ไปอันต่อไปครับผม ตรงไหนวะ นี่ครับ ใส่อะไรให้มันเรียบร้อยครับผม รหัสผ่านครับ ไออันเก่านี่ก็เป็นรหัสที่เราใส่ตอนแรกแหละครับ ตอนที่เราสมัครแหละ แต่ถ้าใครจำไม่ได้มันก็จะมีขึ้นข้างล่างบอกอยู่ ให้ส่งใหม่เป็นที่เบอร์โทรเรา มันก็จะให้เราตั้งรหัสใหม่ ง่ายๆครับ อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยหมดแล้ว WeChat เดี๋ยวไป step ต่อไปเลยครับผม ตัวนี้ VPN ครับ เลือกเป็นภาษาจีนนะครับผม พอเราจะต่อของจีนครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเลือกอังกฤษมันจะต่อจีนได้ไหม ไปเลือกจีนดีกว่า อันนี้เราเข้าไปที่ WeChat ที่เราสมัครไว้เมื่อกี้เนี่ย เรากดเข้าไปเลยครับ โอเค ก็กดอะไรให้มันเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นของฟรีนะครับ ตัวบนนี้จะเป็นฟรี แต่ถ้าเราจะเลือกเล่นอันล่างนี่มันเป็นรายเดือนนะ1 เดือนก็175 บาท แต่เล่นฟรีดีกว่า ผมเสียค่าโง่ไปแล้วรายเดือน เล่นความแรงเท่ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราสมัครใหม่ๆ เปิดใหม่ๆ มันจะเป็นเลข0นะครับ ถ้าเรากดเปิดเราจะต่อ VPN ไม่ได้นะครับผม เราจะต่อไปเล่นเกมไม่ได้ครับ เรามีวิธีครับ เรากดเปิดปุ่มฟ้าตรงนี้ใช่ไหม กดเปิดแล้วเราก็มาคลิกไอตัวมุมซ้ายบนนะครับ เห็นไหมที่มันเป็นเหมือนไมค์รถยนต์นะครับ เรากดเข้าไปให้มันโหลดแบบนี้ครับ แล้วมันจะมีเลขเด้งขึ้นตรงไอ้ 1.3 กิกครับ ขั้นแรกมันจะเด้งประมาณ 20 MB 30 MB เราก็พยายามกดบ่อยๆครับ ให้มันเด้งสัก 500 ขึ้นนะครับ แล้วค่อยเข้าไปเล่นเกมมันจะเล่นไวขึ้นนะครับ ไม่งั้นเกมมันจะหน่วงมากเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปแอปเกมนะครับผม ตัวนี้ ถ้าคนโหลดครั้งแรกนะครับ เราติดตั้งครั้งแรกแล้วมันจะให้โหลดแพทอีกครั้งหนึ่ง เราต้องติดตั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ พอเราติดตั้งอะไรเสร็จเราก็มาตรงนี้ครับ ใส่ ID ครับผม นี่เลยหน้านี้ แล้วกดสีตรงนี้ครับ ตามผมเลย แล้วกด WeChat ครับ เชื่อมต่อ ID เรา รอสักครู่ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ มันให้เราใส่เบอร์จีนนะครับ แต่มันไม่มีอยู่แล้วเราก็กดกากบาทออกไปได้เลย ถ้าคนสมัครใหม่ มันจะให้เรารายวันนะครับ 1 ชั่วโมงต่อ 1 วัน ต่อ 1 เครื่องนะครับ ไม่ใช่ 1 ID ต่อให้เรามี 10 ID มาเล่น 1 เครื่อง มันก็ไม่ได้นะครับผม 1 เครื่องต่อ 1 ชั่วโมงต่อ 1 วันครับ แต่ถ้าใครจะเติมก็ได้นะครับผม แต่จะเติมเราก็ต้องใช้เงินหยวนของจีนนะครับ เราก็ไม่มีบัญชีนั่นอีก ก็อาศัยเล่นฟรีวันละชั่วโมงครับ <laughs> ง่ายๆจบ เนี่ย 10 หยวนได้ 100 1,000 3 หยวนได้ 300 นะครับ ใครมีก็สามารถเติมได้ครับ แต่ผมไม่มี อันนี้ผมแนะนำไม่ได้จริงๆ โอเค เสร็จละ แล้วก็มาที่หน้าแรกเลยครับ ที่เป็นรูปจอยเกมนะครับ เนี่ย เกมพวกนี้เราสามารถเล่นหมดได้หมดเลยครับ เราก็เลื่อนที่เราต้องการเลย เกมที่เราอยากเล่นแล้ว มีเยอะมาก ไม่เบื่อแน่นอน ของฟรีนะครับ แนะนำนะผมว่า ช่วงนี้ว่างๆด้วยกักตัวกัน นี่ครับ แต่เกมวันพีซภาค 4น่าจะมาอยู่โซนของ พวกนารูโตะ นี่ ที่มาอยู่โซนนี้ครับ พวกวันพีซจัมฟอร์สโงกุลอะไรประมาณนั้น มันจะมารวมกันหมด เราก็เลือกเกมที่เราอยากเล่นนะครับผม แต่เล่นตอนเช้าเราจะต่อคิวนานนะครับ ผมเล่นผมก็จะเล่นประมาณเที่ยงคืนนู่นนะ นอนดึกอยู่แล้ว นานนี้ ไม่ใช่น้อยๆนะ เป็นพันคนนะ <laughs> ผมเคยต่อ 1,200 อ่ะ มันก็จะลดลงเรื่อยๆ บางทีก็ลดทีละ50 ถ้าไวๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าช้าหน่อยก็ลดทีละ10โอเค ก็ เท่านี้นะครับ พอดีวันนี้เล่นไปหมดแล้ว แต่ผมก็อัดคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ดูท้ายคลิปนะ โอเค สมมุติว่าถ้าเราเล่น เกมอะไรเราหมดชั่วโมงแล้วเราก็ ก่อนออกก็อย่าลืมนะครับ ไปปิด VPN เราด้วยครับ ไม่งั้นโทรศัพท์เราก็จะเล่นดู YouTube แล้วก็จะเป็นของจีนหมดเลย โอเคครับ ปิดไปเรียบร้อย ปิดให้มันหมด ก็ไปชมคลิปที่ผมบันทึกตอนเล่นไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมบุกมาช่วยโรวินนะ ตอนแรกเลย อันนี้ก็ตามล่าไปขึ้นหอคอยครับ ไปซัดบูโน่ มีตัวกระทิงครับ CP9 ไหน มันแหลกๆหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่โทรศัพท์ของใครด้วยนะ ของผมมัน Y9 ไง มัน 4-5 พันเองอะ ได้ขนาดนี้ก็โอเคครับ แต่ก่อนเล่นก็ล้างเครื่องอะไรให้มันเรียบร้อยครับ ค่อยเข้ามาเล่นเกม ไม่งั้นพอเราเข้ามาเล่นในด่านแล้วมันแหลกนี่ เราออกไปก็ต้องเริ่มใหม่ครับ เริ่มเกมต้นใหม่แล้ว มันใช้เวลานานครับ แล้ววันนึงเล่นได้1ชั่วโมงนี่มันเซ็งมากเลยนะ ก็พยายามอย่าหัวร้อนครับ ใจเย็น มันแหลกเราก็รอมันหน่อย อัดไป มาเลย หมัดกล ลอยขึ้นไป บาซูก้า โอ้โห เต็มเต็ม มันกระเด็นแค่นี้เองเหรอ อ้าว ล็อก โดนเท้าแซ่ไปดิ มันชาร์จพลังแล้ว ถึกอะ ถึกอะ ลอยโดนหมัดปืนกลเลย โดน อ๋อ นี่เป็นตอนแรกที่ลูฟี่ใช้เกียร์2แล้วนะครับผม โอเค มาแล้วมึง โอ้ เร็วขึ้นเยอะเลย แรงด้วย มึนไปดิ เรียบร้อยกล มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวยนะ ภาพก็โอเคนะ ถ้าแหลกยังไงก็ให้นึกภาพประมาณเราเล่น PUBG อ่ะ โทรศัพท์เราเครื่อง 4-5 พันเงี้ย แล้วเราไปปรับ HD อ่ะ แม่งโคตรแหลกเลย แล้วก็ปรับภาพให้มันต่ำไว้ก่อนครับ ส่วนปรับภาพยังไงผมจะมาสอนที่หลังแล้วกัน เพราะผมก็มีวิดีโอเล่นไปแล้ว โอเคครับ งั้นวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับผม ไปเจอคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย